เอาเฮียสวัสดีโอ้โหเฮียมาไม่ทันเฮียอีกแล้วได้ข่าวมีท่อเลสราคาแบบงบที่ 6ใบเทามา
สวัสดีครับ อย่างว้าว สวยมาก
สวยด้วยใช่ไหม
สวยไม่พอเริ่มต้นแค่ 6,000 เพราะฉะนั้นคลิปนี้พาท่านผู้ชมมาดูท่อสูบน้ำนวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่ยังไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
ครับ ที่เราที่แรกเหรอเฮีย
แถมยังถูกขนานนามนะด้วยว่าคุ้มค่าที่สุดแห่งปี
ครับ ทีนี้เลย โอ้โหเฮีย
2025 นะครับจะเป็นยังไงห้ามท่านพลาดเด็ดขาดเลยไปชมครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับท่อสูบน้ำสัญชาติไทยนะ
ครับ ค่ายดังด้วยไหมเฮีย
ค่ายดังแห่งวงการเกษตรไทยนะครับตรากระเบนทองสิ้นสุดการรอคอยสักทีนะ
โอ้โหเฮียครับผม กระเบนทอง เฮียรอมานานแล้วครับผม
ครับ ถูกต้องนะเปิดตัวที่แรกที่เดียวในเมืองไทยที่เจ้าสัวเกษตรสระบุรีแห่งนี้เชื่อหรือไม่ว่าเห็นเงาวับแบบนี้งบอยู่ในเกณฑ์6ใบเทา
ที่ไหนเฮีย เจ้าสัวเกษตรครับผม มา ครับ เฮ้ยเฮียเฮ้ยมันท่อเลสไม่ใช่เหรอ
ท่อเลสปกติเล็กๆสั้นๆ
ใช่ก็ไม่ตามหมื่นแล้วเฮียพูดผิดพูดใหม่นะ
ก็ไม่ต่ำหมื่น เดี๋ยวพาไปดูว่าจุดเด่นมันคืออะไร
อ่ะ ครับ ผมยังสงสัยเลยครับ
ขายสงสัยแน่นอนมาดู
ครับผมไป
ภูมิใจนำเสนอมาก
ใช่อธิบายตั้งแต่แบบว่าโอ้โหหัวยันหางเลยได้ไหม
ได้อ้าว
แบบว่าใช้อะไรยังไง
มาเริ่มจากครับหัวใจของท่อสูบน้ำที่ชาวนาเราเจอปัญหากันนะนั่นก็คือ
ครับผม
ตัวเปลือกมันปกติทุกวันนี้90%ของชาวนาไทยใช้เป็นท่อสังกะสีกัน
ครับ ครับ สังกะสี
คือถามว่าอยากได้ดีกว่าสังกะสีไหม
ก็อยาก
อยากแต่ทำไมเศรษฐกิจแบบนี้ราคาข้าวแบบนี้จับต้องกันไม่ลงเพราะฉะนั้นท่านไหนอยากได้ท่อที่ทนกว่าสังกะสีนั่นคือสแตนเลส
อ่า อ่า ใช่
แต่งบจับต้องได้จากสมัยก่อนเป็นหมื่นหมื่นกว่าถึง
ครับ
20,000 ผมจัดให้ท่านแล้วในงบหลักพันเห็นสแตนเลสเงาวับแบบนี้เดี๋ยวจะว่าเลสไม่จริง
ครับผม อ่าฮะ
แม่เหล็กอยู่ในมือ
ยังไงเฮีย
ทดลองเลยนี่ดูไม่ติดนะจ๊ะ
อ่าฮะ
นี่ช่วงคอนะ
อ่า อ่าครับผม
ดูไม่ติดนะนี่ไล่ไปเลยนะครับนะอันนี้สังกะสี นะครับ นี่ นะโอเคเลสจริงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะว่าราคาถูกเอ๊ะเลสปลอมหรือเปล่า <laughs> เลสจริงนะครับ
<laughs> เฮียก่อนจะลงลึกไปมากกว่านี้เนาะอธิบายเรื่องเลทหน่อยได้ไหม
ขออนุญาตให้ความรู้นะสแตนเลสตอนนี้ที่เราใช้กันในเมืองไทยจะมีสแตนเลสอยู่2ชนิด
ครับผม สองแบบเนาะ
นะนั่นคือเกรด
304
304 ที่เราเคยได้ยินกันและอีกชนิดหนึ่งเกรด
กับ
202 2ชนิดนี้ต่างกันอย่างไรนะครับคือ
202 อ่า
202 เนี่ยจะมีส่วนผสมของแมงกานีสและไนโตรเจนเนี่ยสูงกว่า 304 ทำให้มีต้นทุนถูกกว่าส่วนการใช้งานนะไม่ได้ต่างจาก 304 มากเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่พื้นที่ชายฝั่งน้ำกร่อยน้ำเค็มจริงๆเนี่ยโอกาสผุยากมากถามว่ามีโอกาสขึ้นสนิมไหมมีแต่ช้ากว่าสังกะสีเนี่ยหลายเท่าถึงจะขึ้นเนี่ยก็ขึ้นเป็นผิวๆเป็นเกล็ดนะแต่สุดท้ายประสิทธิภาพของเขาก็สามารถคงทนต่อการกัดกร่อนได้ดีเท่ากับจบ
ครับผม ครับ อือฮึ ครับผม ครับ ครับ อ๋อ อืม
304เนี่ย
ในท้องตลาดทั่วไป
ท้องตลาดทั่วไปจะใช้เป็นเกรด 304 นะนั่นเป็นเหตุผลว่าอุ้ยทำไมมันถึงแพง
อ่าครับผม ราคาถึงสูง
แพงมากแพงบางทีต้องเรียกว่าหัวจับไม่ลงวงการเกษตรไทย
อ่า ครับผม ครับ
ผมพิสูจน์มาแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ 304นะยกเว้นพื้นที่ชายฝั่ง
อืมครับผม อ่า
น้ำกร่อยน้ำเค็ม
น้ำกร่อย
นะ
เฮียโอ้โหเมื่อกี้นี้ได้ความรู้ไปแล้วเนาะว่าเลทมี2ชนิดเนาะ
ครับ ถูกต้อง ทีนี้ลงรายละเอียดกันหน่อย
ไอตัวท่อพญานาคเนี่ยส่วนไหนใช้202 ส่วนไหนใช้304
นี่เลย ดีครับเป็นคำถามที่ดีมากช่วงคอนี้ท่านผู้ชมนะช่วงคอตั้งแต่ช่วงโค้งเนี่ยไปจนถึงปากเนี่ยนะเป็นเกรด 304 ถูกต้องนะซึ่งจริงๆต้องบอกว่าราคาที่ท่านฟังเนี่ยมันว้าวอยู่แล้ว
นะ ครับ อืม อ๋อเกรดดีเลย อืมครับผม ครับ
ปกติโรงงานเนี่ยจะใส่เป็น202มาแต่
อ๋อครับผม
ผมไม่ยอม
อ๋อไม่ยอม
ผมบอกว่ายอมไม่มีกำไรปีนี้
ครับผม
จัดให้ท่านเลยเป็นคอเนี่ย 304 นะแต่ทีนี้ช่วงตรงตั้งแต่จุดนี้
อ่าครับ อ่า อ่าช่วงตัวมันเลยเนาะ
เป็นจุดที่แช่น้ำและเป็นจุดที่เป็นจุดอ่อนของท่อนะครับตั้งแต่ช่วงคอลงมาถึงนะครับนี่เลยมาถึงช่วงตูด
เป็นจุดอ่อนเนาะ อ่า ช่วงตัวนี้ประมาณนี้เนาะ
ตัวนี้ เป็นเลท 202ทั้งหมดทุกวันนี้ชาวนาเราถ้าเป็นท่อสังกะสี
ครับ ครับขยันขยันเอาไปวางเอาขยันเอาไปเก็บ
ขยันเก็บ ขยันเก็บเนี่ยเขาจะพูดกันว่าประมาณ 3-4 ฤ
อืมครับผม
ดูนาข้าวเนี่ย
ถึงจะเริ่มผุ
ผุ เริ่มผุก็ต้องอะไรไปซ่อมเป็นสังกะสีเหมือนเดิมหรือไม่ก็เอาตูดสแตนเลสมาใส่
ครับผม ครับผม ส่วนบางท่านเนี่ยแบบชิวๆหน่อย
ไม่เก็บ
<laughs> ไม่เก็บแล้วกันแช่เลย
อันนั้นอ่ะเต็มที่เลย 2-3 ฤดูผุ
ผุแล้ว
อันนี้พูดถึงสังกะสีนะ
ครับผม
นี่เนี่ยตัวเนี้ยแก้ปัญหาท่านละ
อ่า
นะครับ1จุด
ถูกใจสายแช่มากเลย
ถูกต้องสายแช่
ใช่ <laughs> ใช่แช่น้ำ
แช่น้ำ โอเค
ครับผม
มาดูจุดพระเอกอีกจุดหนึ่งท่านผู้ชมนี่นะเห็นอะไรไหมนะครับตัวนี้ด้านท้ายเนี่ยปกติท่อสูบน้ำทั่วไป
อ่าฮะ ครับ
จะเป็นโป้งขยายแค่ตูดแต่ตรงเนี้ย
ตัวขยาย
เขาจะทำเป็นทรงกรวยยาวนี่เห็นไหมท่านผู้ชม
เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
นี่ตีตรงนี้
ที่เป็นกลวยขยายมา
ขยายมาถามว่าข้อดีคืออะไร
ดียังไงเฮีย
เวลาท่านสูบแทบไม่ได้เร่งเครื่อง
ครับ อ๋
พูดง่ายว่าเดินรอบต่ำเนี่ยน้ำออกแรง
อ อืมทำให้ประหยัดค่าน้ำมันเบรก
นะ ถูกต้องเวลาท่านสูบระหว่างตูดธรรมดากับตูดซิ่งทรงกรวยกระเบน
อืม ครับ
ในรอบเท่ากัน
ครับ
น้ำพุ่งผิดกันเพราะผมคำนึงเสมอก่อนนำอะไรมาขายเงินทุกบาทของท่านจะต้องคุ้มค่าที่สุดแล้วผมก็วิจัยมาแล้วว่าคุ้มค่าไม่พอมันต้องคุ้มเกินกว่าเงินที่ท่านจ่ายนี่คือสโลแกนของผม
ครับ คุ้มค่า อืม ไอ้ตรงท้ายมันคือตรงตะแกรงเนี่ย
ตรงท้ายนี่เป็นจุดเด่นพระเอกเลยเสื้อนอกเนี่ยเป็นเลสนะแต่เพลาด้านในปกติท่อทั่วไปเนี่ยจะเป็นแป๊บน้ำถูกไหมฮะตัวเนี้ยก็เป็นแป๊บน้ำแต่เป็นแป๊บน้ำหนา
เป็นเลสไหม ครับผม ครับ เป็นตัวหนา
เป็นแป๊บอย่างหนาไม่ใช่แป๊บบางยังไม่พอ
ครับ ครับ
นะนอกจากใบพัดที่เป็นลิขสิทธิ์ของกระเบนทองเขาเป็นสูตรเทอร์โบเอกลักษณ์ของท่อรุ่นใหม่นั่นคือเพิ่มตัวจุดรับท้ายที่เพลาตัวนี้
ตัวนี้นะโหเฮีย
นะฮะเขาเรียกว่าตัวบูทรับท้ายนะครับ
เพิ่มบูรับท้ายมา
ข้อดีข้อ1เปลี่ยนบูทง่ายนะข้อที่2เพิ่มอีกจุดรับนึง
ครับผม อืม
ก็เปรียบเสมือนมีคนแบกช่วยคนหนึ่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นโอกาสที่ทำไมฮะ
จะสึกหรอเนี่ย
เพลาสึกหรอนะบูทสึกง่ายก็ต้องอายุงานเนี่ยยาวขึ้น
อ่า ก็ช้าลง ใช่ สงสัยนิดนึงเฮีย
ครับผม
ส่วนท้ายเนี่ยตะแกรงใบพัดเนี่ยเป็นเลสไหม
เลดไหมก็ต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้
ครับ
ใบพัดและตะแกรงตัวนี้จะเป็นเหล็กเหมือนท่อสังกะสีนั่นแหละนะครับถามว่าทำไม
เป็นเหล็ก ครับผม ทำไมเฮียทำไมไม่เป็นเลสทั้งหมดเลย
นะครับ เนื่องจากว่าเป็นวัสดุสึกหรอที่มูลค่าในการเปลี่ยนเนี่ยมันไม่แพง
อ๋อราคาไม่สูงแล้วก็เปลี่ยนง่ายด้วย
ถูกต้อง สมมติตะแกรงเนี่ยถอดน็อต4ตัวเปลี่ยนก็เท่าไหร่ 250-300 บาท
โอ้โหถูกมากใช่เฮีย
ถูกไหมฮะ ใบพัดเนี่ยมาเป็นเหล็กก็ใช่ว่าจะไม่ดีถึงผุก็200กว่าบาท
อ๋อเฮีย
มันไม่ได้แพงไงฮะ
สมมติถ้าเป็นเลททั้งหมดเนี่ยราคามันก็จะสูงไปอีกนะอ่า
ราคามันกระโดดเพราะฉะนั้นเราวิจัยมาแล้วครับท่านผู้ชมแก้ปัญหาในส่วนที่มันเป็นปัญหาจริงๆนั่นคือตัวเนี้ยมันผุเราก็ทำให้มันเป็นเลสซะอะไรที่มันไม่ได้เกิดปัญหาแล้วต้นทุนมันถูกเราไม่ต้องเปลี่ยน
อ่า อืม อ่า จะได้แบบลดต้นทุนในการ
ถูกต้องท่านก็เข้าถึงได้ง่ายจับต้องได้ง่ายราคาก็สมเหตุสมผลนะครับเนาะ
ซื้อ อืมครับผมพอเข้าใจ
จะได้เข้าใจตรงกัน
ครับผม
อ้าวไปดูช่วงคอกันนิดนึงนะครับยังไม่หมดนะพระเอก
อ่า เห็นแวบๆเฮียมีอะไรสองตัวหน้าตรงเนี้ย
จุดเด่นของท่อตัวนี้ตรงนี้เขาเรียกว่าลูกปืนตุ๊กตา
โดยส่วนใหญ่ผมเห็นในท้องตลาดนะก็มีแค่ตัวเดียวใช่ไหม
บางที่ถ้าเป็นท่อสั้นไม่ใส่ตุ๊กตาด้วยแต่ตัวนี้ไม่ว่าจะสั้นแค่ไหน
ครับ ไม่ใส่ด้วย อ่าฮะ
ตัวนี้ใส่มา2ตับ
ให้สองเลย
ดียังไง
นั่นสิเฮียดียังไง
ตัวนี้เวลาโดยมากเกษตรกรเราเวลาไปวิทน้ำเขาเรียกวิทน้ำนะ
ครับ ครับ
ไปสูบเนี่ยโดยมากก็จะมีขันชะเนาะ
อืม
ยันสเต
อืม
บางที่ยันหนักๆเข้าท่อชันมันต้องยันหนักเพราะไม่ยันหนักไปพันฟรียันหนักเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่มีลูกปืนตุ๊กตาตัวนี้ลูกปืนคอเนี่ยแตกครับ
อ่า ใช่
นะฮะเพราะฉะนั้นตัวนี้เบิ้ลให้อีกตับนึง
อืม อ่า
แล้วยังไม่พอท่านผู้ชมตัวนี้เพลาปกติเขาใช้กันเพลานิ้วเดียวลูกปืนเบอร์205นี่ท่านผู้ชมดูลูกปืนนี่เพลานิ้ว2นะครับจัดหนักจัดเต็มจริงๆไม่กักนะฮะอย่างที่บอกว่าคุ้มเกินกว่าเงินที่ท่านจ่ายนะครับเพลานิ้ว2ลูกปืนเบอร์207ไม่ใช่ตับเดียวนะ2ตับ
อ่าฮะ เฮีย <laughs> ครับ 207 เลย โอ้โหให้ขนาดนี้เฮีย
ลูกปืน ยังอีก
ยังอีกเหรอ
ลูกปืนภายในเขาใส่เป็นเกรดญี่ปุ่นนะครับไม่ใช่ลูกปืนบิวนะครับ
ครับ อืม
ถ้าจาระบีไม่แห้งผมเอาหัวเป็นประกันเลยยังไงลูกปืนก็ไม่แตกนะครับ
อืมครับผม
ถ้าท่านใช้ถึงขั้นลูกปืนคอแตกท้าพิสูจน์เลยแกะมาถ้ามีจาระบีแตกผมเคลมให้ท่านฟรี
ฟังมาถึงตรงนี้รุ่นใหม่ของเราเนี่ยเฮีย
มันดีมาก
โหดีมากดีหมดเลยโอ้แล้วหมายความว่าแบบไอ้รุ่นเก่าที่เรามีอยู่เนี่ยไม่ว่าเป็นตัวเลท 304ใช่แล้วก็ตัวสังกะสีเนี่ยเขาไม่ดีเลยใช่ไหมเฮีย
ใช่ รุ่นอื่น รุ่นทั่วไป ต้องเรียนท่านผู้ชมแบบนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ติดเรื่องงบจริงๆคืออยากได้ตัวนี้แต่งบไม่ถึง
ครับ ครับผม อ่าฮะ
แนะนำท่านแบบนี้ที่เป็นสังกะสีล้วนนะครับตอนนี้ทางกระเบนก็ออกรุ่นใหม่เป็นตูดกรวยมาแล้ว
อ่า ครับผม ครับผม อ่าครับ
เป็นสังกะสีตูดกรวยพูดง่ายๆ
อ่าฮะ
นะครับอันนี้ก็เหมาะสำหรับท่านไหนที่ติดเรื่องงบนะครับส่วนท่านไหนอยู่ชายฝั่ง
ครับผม อ่า อือฮึ
น้ำเค็มน้ำกร่อยแบบจัดเลยคือตัวนี้ก็ใช้ได้
ครับผม อ่า
แต่จะดีกว่าไหมถ้าท่านไม่ติดงบด้วยนะอันนี้มีข้อแม้
อ่าครับผม
ท่านไปสุดทางเลยนะ
อ่า
แนะนำท่านเป็น304ทั้งตัว
ทั้งตัวเลย
ตัวนี้
ครับผม
นี่ตัวนี้เดี๋ยวเนี่ยตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้เป็น304ทั้งใบ
ครับผม
อันนี้สำหรับท่านที่ไม่ติดงบ
อ่าครับผม
นะครับมีเหมือนกัน
อ่าครับผม
มีเหมือนกัน
ก็ต้องเรียกว่าแต่ละรุ่นเนี่ยเขามีข้อดีข้อเสียของเขาสังกะสีก็ใช่ว่าจะไม่ดีเลยเนาะราคาเขาถูกเนาะ
ถูกต้อง ถูกต้อง ก็จะพูดง่ายๆว่าก็อยู่ที่กำลังทรัพย์ท่าน
อ่า ครับผม
นะครับ
ครับ
แต่ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหออกมาเนี่ยตอบโจทย์
อ่า เรียกว่าคุ้มค่าแล้วกัน
ใช้คำว่าคุ้มเงินดีกว่านะฮะท่านไหนงบถึงเนี่ยตัวนี้น่าพิจารณามากนะครับ
ครับผม ครับผมต่อไปเนี่ยอยากรู้และส่วนสำคัญที่สุด
ครับ ราคา
ราคาและก็มีรุ่นอะไรบ้าง
รุ่นไหนบ้างเจ้าสัวเราทำมาตั้งแต่ไซส์เล็กสุดอันนี้เราพูดถึงท่อรอบช้าก่อนนะท่านผู้ชมท่อรอบช้าคือท่อที่ใช้สายพานเล็กสุดเนี่ย6นิ้ว7นิ้ว8นิ้ว10นิ้วมีทำแต่โดยมากก็จะที่ขายดีก็จะเป็น6 7 8 ต้องพูดอย่างนี้ ความยาวสั้นสุด 6 ฟุต จนยาวสุดเนี่ยจริงๆต้องเป็น 40 ฟุตก็คือ 12เมตรต้องเอาเป็นว่าอันนี้เราพูดถึงว่าเราทำไซส์ไหนบ้าง
40ก็เคยเห็น
จริงๆใช้กันประมาณ 6-7 รุ่นเองนะครับยกตัวอย่างเนี่ย
ใช่ครับ อ่าฮะ
พระเอกเลย
อ่ะเริ่มจากนี่ก่อนเลยอ่ะ
ตัวนี้หน้า 8 ยาว 8 ศอกภาษาชาวนา ทางการก็ 8 นิ้วยาว
ครับ
4 เมตร ตัวนี้เป็นไซส์ที่ใช้กันเยอะที่สุดนะในโซนภาคกลางภาคอีสาน
ครับ ผมขอทราบข้อมูลที่เฮียแจ้งตั้งแต่ต้นคลิปได้ไหมที่บอกว่าเริ่มต้น
ได้
6,000 เนี่ย
6,000 ก็คือ
ไซส์ไหนผมอยากรู้
ขนาด 6 นิ้วยาว 6 ศอก 6 ศอกหรือเอาตีเป็นเมตรก็คือ
อ่า
3 เมตรไม่รวมงอ
ครับผม
อันนั้นเริ่มต้นแค่ 6,000 กับ 100 นะครับซึ่งถ้าเทียบกับท่อสังกะสีในรุ่นเดียวกันท่านเพิ่มอีกแค่ประมาณ
โอ้โหเฮียครับผม ครับ
15% เพราะสังกะสีไซส์นั้นก็ต้องมี 3,000 ปลายถึง
ครับ
4,000 กว่าถูกไหมฮะแล้วแต่ร้านท้องที่ท่านที่ท่านอยู่เท่ากับท่านเพิ่มอีกนิดเดียว
ใช่เฮีย ครับผม ไม่ถึง 2,000
ถูกต้องซึ่งปกติเป็น
ใช่ไหม
rate รุ่นที่เราใช้กันก็เริ่มต้นก็ต้องมีไม่ต่ำหมื่นเพราะฉะนั้นนั่นแหละฮะเกษตรกรเราเอื้อมไม่ถึงนะฮะยิ่งราคาข้าวนี้ไม่ต้องคุยเลย
ใช่ ใช่เฮีย
นะซ่อมอย่างเดียวนะครับแต่พอเป็นตัวนี้เท่ากับว่าท่านมีตัวเลือกแล้วนะครับ
<laughs> ครับผม
นะฮะเพิ่มอีกนิดเดียวก็ลองพิจารณาดูนะครับมาดูรุ่นขายดีนะยกตัวอย่างเนาะเพราะว่ารุ่นมันเยอะนะครับเดี๋ยวรุ่นทุกรุ่นเนี่ยไม่ต้องห่วงท่านอยากทราบราคาทีมงานใส่ไว้ในช่องคอมเมนต์
ครับผม อ่า ครับผม ครับผม ครับผม
รุ่นนี้หน้า 8 ยาว 8 ศอกหรือเราเรียกกันว่า
ครับ
4 เมตรผู้การไทยเท่าไหร่
ผมว่าก็ต้องมี9ปลายๆหรือหมื่นต้นๆอะไรเฮียตัวเนี้ยใช่ไหม
คือถ้าปกติก็ต้องเป็นราคานั้นแหละครับ
ครับผม
แต่อย่างที่เรียนท่านไปปีนี้ผมยอมไม่เอากำไรฟังไม่ผิด 7,900 บาทนะ
โอ้เฮียจริงเหรอโอ้มันทำได้ไงเฮียราคานี้นี่นะ
ทำได้
โอ้โหเฮีย
อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่เจ้าสัวเกษตรนะครับ
โอ้โหเฮียสุดยอดมากเลยครับผม
นะอ้าว ท่านไหนสนใจทำอย่างไรผู้จัดการ
ครับ ก็ติดต่อทหารทีมงานในบ้านเขียวเนาะบ้านดำได้หมดเลยนะครับ
เอาง่ายๆท่านดูอยู่ในช่องทางไหนนะครับบ้านดำบ้านฟ้านะครับทุกช่องทางท่านทักหาทีมงานเจ้าสัวว่าชมคลิปนี้ท่านได้ราคาพิเศษมีบริการชำระปลายทางและที่สำคัญเรามีบริการส่งทั่วไทย
ใช่ ทักมาได้เลย ครับ ครับ โอ้ยาวๆขนาดนี้เราส่งด้วยเหรอเฮีย
ส่งเพราะเนื่อง
ส่งด้วยนะ
เรามีเครือข่ายขนส่งทั่วไทยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนภาคไหนในไทยผมสามารถนำท่อเนี่ยไปถึงหน้าบ้านท่านได้
โอ้โห ครับ โอ้โหเฮีย
ค่าจะส่งขึ้นอยู่กับระยะทาง
ระยะทางบ้านที่ลูกค้าอยู่แต่ว่าไม่แพงเนาะใช่ไหม
นะครับ ไม่แพงเราไม่ได้หวังกำไรกับค่าส่งเป็นงานบริการเราหาให้ถูกที่สุดสำหรับท่านเสมอหรือท่านอยากมาชมเจ้าสาวตัวจริงสวยงามวิบวับแบบนี้ร้านตั้งอยู่ไหนผู้จัดการเจ้าสัวเกษตร
อยู่ที่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดสระบุรีเส้นบายพาสเลี่ยงเมืองสระบุรีลพบุรีนะครับผม
ถนนเลี่ยงเมือง ร้านใหญ่ สีส้ม
เป็นเด่นสง่าแน่นอน
มีอยู่ร้านเดียวจำหน่ายเครื่องมือการเกษตรใหญ่สุดในภาคกลางไม่มีใหญ่กว่านี้ครบวงจรนะฮะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมชมนะ
ครับ ถ้าโชคดีนะอาจได้เจอเฮียผมด้วยนะ
เจอผม ถ่ายรูปกันได้ทักกันได้ไม่หยิ่งนะครับตัวจริงใจดีมากนะครับโอเคก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับนึกถึงท่อสูบน้ำ
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม
นึกถึงกระเบนทองเจ้าสัวเกษตรสระบุรีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเดิมนะครับท่านไหนดูคลิปจนจบต้องขอบพระคุณท่านเช่นเดิมนะที่ติดตามช่องเจ้าสัวมาโดยตลอดดูอยู่จังหวัดไหนทักทายเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับผมขออนุญาตปิดคลิปด้วยประโยคคลาสสิกครับผู้ชมเจ้าสัวเกษตร
ครับ คู่คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ